สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำสบู่กลีเซอรีนสูตรสครับกาแฟกันค่ะ ต้องมีแม่พิมพ์แบบนี้นะคะนำเบสสบู่กลีเซอรีนสำเร็จรูปจากบ้านสบู่ช่อผกา 200 กรัมไปละลายค่ะ เมื่อหลอมละลายจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำผงสครับกาแฟค่ะ ใส่ลงไปเลย 3.6 กรัมค่ะ จากนั้นก็คนๆๆนะคะ ให้สครับกาแฟนะคะ เข้าเนื้อสบู่ค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำหอมกลิ่นกาแฟสตาร์บัคหอมสดชื่นลงไปได้เลยนะคะ หยดหยดหยดเหยาะเหยาะเหยาะแบบนี้เลยค่ะ เห็นฟองที่เกิดขึ้นไหมคะ เราก็สามารถใช้สเปรย์เอทิลแอลกอฮอล์ฉีดฆ่าฟองกันไปเลยนะคะ ฉีดฉีดฉีดแบบนี้เลยค่ะ ฟองก็จะหายตัวไป ฉีดแม่พิมพ์เป็นการฆ่าเชื้อโรคไปด้วยเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็เทสบู่ลงโมลกันเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ 7 ก้อนเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ตบท้ายด้วยการพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะฆ่าฟองสบู่